สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับยามเย็นวันนี้นะครับนะ EP เย็นนะครับ วันนี้มาเย็นหน่อยครับ ปกติจะลงให้ประมาณบ่ายๆนะครับวันนี้ครับเรามาพบกันครับกับพระพร้อมเลี่ยมแล้วพี่นะ ไม่ต้องมารอเสียเวลานะครับนะตามต่างจังหวัดพี่ผมบอกเลยว่านะฮะ150ต้องมีนะครับ100 150ต้องมีนะครับวันนี้เรามาแบ่งปันพี่พระพร้อมแบ่งกรอบพร้อมเลี่ยมนะครับ ผมไปจ้างเลี่ยมเป็นเลี่ยมมานะครับนะมาแบ่งปันพี่นะครับ เก็บผิวให้เรียบร้อยพี่นะ ความสวย 100% นะครับ เก็บผิวให้ทุกองค์นะครับนะเลี่ยมกรอบพลายเงินพลายทองพี่ชายเลี่ยมกรอบให้เป็นพลายเงินพลายทองนะครับ เป็นนะเลี่ยมกรอบแบบรุ่นใหม่นะครับนะไฮโซหน่อยนะครับ วันนี้นะครับเรามีวัตถุมงคลของปู่มหาศิลานะครับรับประกันการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่นะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมมาได้นะครับ วันนี้เรามีพระปิดตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งนะครับ และพระกิ่งนะฮะเจ้าสัวเหนือดวงนะครับ และก็พระพุทธชินราชนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาครับ และขุนแผนจี้กงนะครับ วันนี้มีมาให้ <coughs> พี่น้องนะครับ ประมาณ 20 รายการนะครับ <coughs> แบ่งปัน 20 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามา <coughs> รายการที่ 1 กันเลยพี่นะครับ มารายการที่ 1 กันเลยครับ เรามาเปิดรายการที่ 1 กันเลยนะครับพี่ชายนะครับ วันรายการที่ 1 วันนี้ครับ เรามาเปิดตัวกันด้วยที่ครับนะพระจัมโบ้นะครับ เรามาเปิดตัวด้วยพระปิดตาจัมโบ้1นะฮะของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะครับ เป็นงานเลี่ยมกรอบสวยๆครับนะเลี่ยมกรอบพลายทองพี่นะครับนี่ฮะแสงไฟสะท้อนหน่อยครับพี่นายนะแสงไฟสะท้อนหน่อยนะครับนะพี่นะฮะ พยายามหลบไฟเลยพี่นะฮะอยากให้พี่น้องได้รับชมความสวยนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดูพี่ดูเลี่ยมกรอบนะฮะสวยๆพี่ชายเลี่ยมเก็บผิวนะครับนะ นี่ฮะ นะฮะเลี่ยมกรอบนะครับนะเป็นพลายทองพี่150 บาทนะพี่เลี่ยมกรอบอย่างนี้150 บาทนะครับนะไปตลาดที่อื่นนะผมมีแน่ครับ150 200นะครับนะฮะนี่ครับวันนี้ผมมาเปิดพร้อมพระหน้าผมมาเปิดพร้อมแบ่งปันพร้อมพระเครื่องนะครับนะสวยๆพี่น้องเก็บกันไว้ได้ครับวันนี้ครับพี่ตาจัมโบ้ครับนะรายการที่1ครับเรามาแบ่งปันเป็นเนื้อเกสรน้ำมันปิดแผ่นทองครับนะฮะเนื้อเกสรน้ำมันปิดแผ่นทองครับนี่นะฮะ พี่ดูความสวยนะครับนะพี่ดูความสวยนะครับนะเลขโค้ดพี่นะเลขโค้ดนะฮะน่าจะ35นะพี่เลขโค้ดน่าจะ35นะครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะปกติเปิดอยู่ที่400นะฮะรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่น้องที่450 บาทครับนะเบาๆพี่เบาๆแล้วนะค่าเลี่ยมนี่ก็100แล้วพี่นะค่าเลี่ยมนี่เป็น100แล้วนะครับนะผมขอไปเปิดแบ่งปันพี่น้องแค่450นะครับขอเปิดแบ่งปันพี่น้องแค่450เป็น EP พิเศษครับสำหรับ EP นี้แบ่งปันพี่น้องกันไปครับพระเลี่ยมกรอบครับนะองค์แรกครับ450 บาทนะ450 บาทหมดเลยนะพี่นะของเป็นพระปิดตานี่450 บาทหมดเลยนะครับลองชมดู นี่ครับรายการแรกพี่เนื้อเกสรน้ำมันนะครับปิดแผ่นทอง รุ่นหนึ่งนะครับย้ำว่ารุ่นหนึ่งนะครับพี่ๆนะฮะ มาต่อครับรายการที่2ครับรายการที่2เป็นเนื้อผงธูปกวนอูครับเป็นเนื้อผงธูปกวนอูพี่นะฮะด้านหลังนะฮะยันอักขระชัดเจนพี่นะครับนี่ฮะ ความสวยลงตัวพี่นะฮะโหถ้าพี่มีสายสิญจน์นะใส่เข้าไปนี่นะโอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรคลาสสิกนะฮะผมบอกเลยว่าโคตรคลาสสิกนะครับนะผมก็มีนะแต่ผมลืมใส่ให้เลยนะฮะลืมใส่ให้เลยเดี๋ยวเอาไว้นะผมร่วมประชาพิเศษของปู่มหาศิลามามีค่อนข้างมีอยู่นะเดี๋ยวผมจะมาตัดแบ่งและเรียบนะฮะให้นะฮะนะฝากติดตาม EP ถ้าต่อไปพี่นะจะส่งเรียบก่อนนะครับเลขคนเบอร์102ครับเลขคนเบอร์02พี่นะฮะรายการที่2นะครับนะฮะเนื้อผงธูปกวนอูครับ นะฮะรายการธรรมาพี่รายการที่3ครับรายการที่3ครับเป็นเนื้ออิฐลงรักครับนี่ฮะเป็นเนื้ออิฐลงรักครับนะสวยๆครับพี่ชายนี่ฮะ โอ้โห เนื้ออิฐลงรักครับนะมามนเสน่ห์คือสวยมาก นะครับยันพี่อักขระชื่อวัดนะสวนสงฆ์ชื่อวัดชัดเจนนะครับนะยันนิ้วครบสวยสมบูรณ์แบบนะครับนิ้วครบสวยสมบูรณ์แบบเลยครับพี่ชายรายการนี้นะครับนี่ รายการนี้เลข code number นะพี่14หรือเปล่าพี่นะฮะน่าจะ14นะพี่ชายนี่ฮะรายการนี้โหสวยๆครับรายการนี้พี่นะเหมือนเดิมนะครับเปิดที่450 บาทนะพี่ชายเปิดที่450 บาทนะฮะ ไม่สามารถลดได้เลยพี่นะช่วยกันนะฮะผมไปเรียกมาให้พี่จะได้ไม่ต้องรอกันนะฮะเรียกมาให้เลยนะครับสวยๆเลยอย่างนี้เลยครับ เรียกเป็นน้ำพี่นะฮะนะจะได้แบบนะเก็บผิวด้วยพี่นะอนาคตนะแรงแน่นอนพี่รุ่นหนึ่งด้วยนะครับเก็บผิวไว้เลยนะครับนะจะได้แบบ คงเดิมมาพี่นะคงเดิมความสวยนะครับนะฮะรายการที่4ครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นเนื้อพระผงใบลานนะครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะเลขของเบอร์91นะพี่นะ41หรือ91นะพี่นะฮะ น่าจะ41แล้วพี่นะ41หรือ40นะฮะนี่ฮะรายการนี้ครับเนื้อพระผงใบลานนะครับรายการที่4ครับนะนี่ฮะ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5ครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์นะฮะ1 663นะฮะ เลขค้นเบอร์67 67 หรือ63นะพี่63นะครับเลขค้นเบอร์63พี่นะฮะเป็นเนื้อเขียวมรกตครับนี่ฮะเนื้อเขียวมรกตพี่โอ้โห ความสวยลงตัวเหมือนกันพี่นะครับนะความสวยลงตัวครับ นี่ฮะ สวยจริงครับนะรายการนี้สวยจริง นี่ฮะนะพี่นะ450 บาททุกองค์นะครับพี่ชายนะฮะ450 บาททุกองค์นะครับนะฮะมาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปนะครับเป็นรายการนี้เป็นรายการพระกิ่งนะครับนะองค์ละ450ปกติองค์ละ450 บาทอยู่แล้วนะฮะปกติองค์ละ450 บาทอยู่แล้วนะครับนะวันนี้ผมเปิดเพียงแค่ 500 บาทนะครับย้ำว่าผมเปิดเพียงแค่500 บาทครับนะฮะผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่399นะฮะ ราคาจองจะวัดอยู่ที่399 บาทนะครับนะผมไปเลี่ยมให้ก็เหมือนเลี่ยมให้นะพี่นะครับผมขอ500 บาทนะครับไหนค่าจะส่งอีกนะพี่นะค่าจะส่งอีกค่าเลี่ยมอีกพี่นะเหมือนผมถัวให้พี่นะผมเหมือนผมถัวให้พี่แบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่น้องกันไปครับนะนี่ เนื้อมหาชนวนครับพี่ชายเลข code number 575ครับเลข code number 575ครับเนื้อมหาชนวนนะครับ นี่ฮะสวยๆกันเลยพี่นะครับสวยๆกันเลยครับรายการที่6นะฮะ ต่อมารายการที่7นะครับนะพระกิ่งนะครับนะองค์ละ500นะหมดเลยนะครับนะยกเว้นทองระฆังนะครับทองระฆังเป็น600 บาทนะครับเนื้อทองระฆัง600 บาทนะครับนี่ฮะ นี่ฮะต่อไปครับรายการนี้ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังซาตินครับนะฮะเป็นเนื้อทองระฆังซาตินนะครับนี่ฮะ นี่ครับรายการนี้เลข code เบอร์995พี่นะเลขโค้ดเบอร์995พี่นะครับ500 บาทนะครับนะ500 บาทนะครับพร้อมกรอบนะฮะ ย้ำว่ามีกล่องทุกองค์นะพี่ชายนะฮะย้ำว่ามีกล่องทุกองค์นะครับนี่ครับรายการถัดมาครับที่รายการที่8นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับพี่นะฮะรายการนี้จะสวยเลยนะฮะเป็นพลายเงินนะฮะกรอบพลายเงินนะครับเลข code number นะฮะ เลข code number พี่นะฮะ918ครับนะเลข code number 918พี่โอ้โห สวยๆด้านหลังก็คมชัดพี่นะฮะสวยๆกันเลยนะครับนะสวยๆกันเลยนะครับพี่รายการนี้นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่9ครับ รายการที่9ครับนี่ฮะ เลข code number นะพี่917หรือเปล่าพี่นะ9เอ้ย2 2 267พี่นะโทษทีฮะ267ครับพี่ชายนะฮะเป็นเนื้อ อะไรเอ่ยเนื้อทองคำขาวพี่โอ้โห เป็นเนื้อทองคำขาวนะเนื้อทองขาวนะพี่นะฮะเนื้อทองขาวนะครับนะจะสวยเลย นี่ฮะ เนื้อทองขาวนะครับเนื้อทองขาวผมขออนุญาตเปิดเท่าทองระฆังนะครับเปิดที่600 บาทนะครับนะปกติเปิดอยู่ที่500นะพี่นะครับปกติเปิดอยู่ที่500 บาทนะครับนี่ฮะ ต่อไปเนื้อทองระฆังพี่ชายฮะรายการที่10นะครับรายการนี้อยู่600 บาทนะครับนะรายการนี้อยู่600 บาทนะครับนะนี่ฮะ เลข code number นะพี่นะฮะ436แล้วพี่นะฮะ436นะฮะนี่ฮะ น่าจะ436นะพี่นะฮะ นะฮะ436นะพี่ชาย นี่ฮะเนื้อทองระฆังครับพี่ชายนะรายการนี้พี่รายการที่10นะครับนะองค์ละ600 บาท9กับ10กับ600 บาทพี่ชายนะครับส่วน6 7 8นี้องค์ละ500นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ ต่อมาครับพี่ชายองค์ที่11นะครับนะเหลือใครไม่อยากเอาเลี่ยมก็บอกได้นะพี่ชายพอยังพอมีเนื้อที่แกะไว้ก็มีนะครับพอมีอยู่นะครับ นี่ครับต่อมาเป็นรายการนี้ครับพี่ชายครับรายการนี้เป็นเจ้าสัวนะครับนะผมขอเท้าความก่อนนะครับแนวรุ่นนี้คือรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนี่ฮะ ยันข้างหลังนะครับนะเป็นยันของหลวงปู่นะครับได้แม่ตาเขียนไว้นะครับได้ แม่ตาเขียนไว้นะครับนี่ฮะ นะครับนะรุ่นนี้ถือว่านะฮะเสกวันที่8นะครับเดือน8นะครับและก็ที่สำคัญคือ88เกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยพี่นะฮะได้ร่วมพุทธาภิเษกนะครับนี่ครับพี่นะเดี๋ยวผมให้อนุญาตให้ดูนะครับนี่ ครับนะ เจ้าสัวสองแผ่นดินนะครับนี่วัดพระธาตุพนมพี่นะฮะหลวงปู่นี่ครับ ได้เขียนยันพระเจ้าสิบธาตุนะฮะทศบารมีให้นำมาใช้วัตถุมงคลนี้พี่นี่ฮะด้านหลังนี่พี่นะ นี่นะครับด้านหลังนี่คือลายมือหลวงปู่นะพี่ชายนี่ฮะ คือสวยมากพี่ความลงตัวของรุ่นนี้คือสวยจริงนะครับแล้วก็เกจิ88เกจิพี่ทั่วประเทศไทยครับชื่อดังนะฮะร่วมมาร่วมพุทธาภิเษกพี่อย่างพระอาจารย์ต้อมอย่างเงี้ยพี่นะพระครูสุริยันนะครับเนี่ยฮะ บอกเลยสุดๆทั้งนั้นครับนะแล้วก็ พระอาจารย์อดิเรกโอ้โหพี่ นะพระอาจารย์อดิเรกแล้วก็เยอะเลยครับนะเยอะเลยพี่นะฮะหลายท่านเลยนะครับนะหลายเกจิเลยครับรายการนี้เปิดอยู่ที่350 บาทนะพี่นะตอนเปิดนะครับวันนี้ครับผมเปิดให้แบ่งปันพี่น้องที่400 บาทพร้อมเรียบครับปิดมานะฮะรายการแรกครับเนื้อใบลานนะพี่นะฮะมารายการที่2มารายการต่อไปครับรายการที่12ครับ รายการที่12ครับเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับพี่ชาย นี่ฮะเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับนี่ฮะ เลขโค้ดอยู่ช่วงข้างๆนะพี่นะมองไม่เห็นนะนี่ฮะ เนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ครับรายการที่12ครับต่อมาครับรายการที่13นะครับองค์เท่ากับพี่คิดเท่ากันนะพี่นะองค์ละ400เท่ากันเลยพี่นะองค์ละ400เท่ากันนะพี่สังเกตที่ขอบมันเดียวนะครับนะมีพายเงินกับพายทองนะครับลองเลือกชมดูรายการนี้พี่เนื้อคำข้าวนะครับเนื้อคำข้าวครับรายการนี้นะครับนะเนื้อคำข้าวนะครับนี่ให้ดูฮะ นี่ครับเนื้อคำข้าวนะพี่ชาย นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่14ครับรายการที่14ครับเป็นเนื้อว่านเกสรกระฝากครับเป็นเนื้อว่านเกสรกระฝากนะครับนี่ ต่อไปครับเป็นการที่15ครับเป็นเนื้อว่านจินดารามณีครับนี่ครับเนื้อมหานิยมเลยครับนะว่านจินดามณีนะครับพี่ชายนี่ครับพี่ดูยันอักขระชัดเจนคมชัดคลิปครับคมคลิปเลยครับรายการที่15นะครับนะองค์ละ400 บาทนะพี่ชายนะฮะจะส่งให้ฟรีนะ นี่ฮะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับมาลุยกันต่อรายการที่16ครับ รายการที่6ครับเป็นอาเลี่ยมพลายเงินครับเป็นของเนื้อมหาชนวนพระพุทธชินราชรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลพี่เลขคนเบอร์760โอ้โหพี่ องค์นี้สวยมาก นะครับองค์นี้สวยจริงๆครับพี่ชายนี่ฮะดูเวลาเลี่ยมแล้วลงตัวมากนะครับนะเลี่ยมแล้วลงตัวมากเลย นี่ฮะ โอ้โหพี่ดูความสวยผมชอบนะรายการนี้ผมชอบเลยรายการนี้พี่นะเปิดอยู่นะครับนะที่นะฮะ 450 บาทนะครับเปิดอยู่ที่450 บาทนะครับปกติเหรียญอยู่ที่350นะพี่นะครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องกัน450 บาทพอ ปกติเมื่อก่อนเหรียญที่ออกใหม่นี่นะครับตอนนี้เอาง่ายๆตอนนี้ผมเหลือ3องค์นะพี่นะครับผมเหลือแค่3องค์นะพี่นะครับผมก็เลยเรียบให้หมดแล้วพี่หมดแล้วจริงๆครับนะใครได้ช่วงนี้ก็คือท้ายๆแล้วพี่ชายนะฮะที่เหลือผมมาจับรายการพิเศษมาให้แล้วนะครับรายการที่450 บาทพี่รายการที่16นะฮะ ต่อมารายการที่17ครับเป็นเนื้อลมดำพี่นะฮะเป็นเนื้อทองแดงลมดำพี่เลขคุณเบอร์41นะฮะเลขคุณเบอร์41พี่โอ้โหลมดำก็สวย นะฮะลมดำก็สวยสวยทุกรายการ นะครับสวยทุกรายการเลยพี่นะครับลองเลือกชมดูนะครับพิเศษนะฮะนี่ฮะ นะครับรายการละ450 บาทนะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายมาลุยกันต่อเลยครับนะรายการนี้ครับเป็นเนื้อซาตินนะครับเป็นเนื้อซาตินครับเป็นขุนแผนรุ่นเมตตาเหนือดวงนะครับเป็นขุนแผนรุ่นเมตตาเหนือดวงนะครับเลขค้นเบอร์1317ครับเลขค้นเบอร์1317ครับรายการนี้ครับปกติอยู่ที่400 บาทนะครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องที่450ปิดให้ครับ มาลุยกันต่อครับในรายการถัดไปพี่รายการที่19ครับรายการที่19ครับเป็นชุบเงินนิกเกิลนะครับเป็นชุบเงินนิกเกิลนะครับเลขโค้ดเบอร์1237ครับรายการที่450 บาทจัดไปพี่รายการที่450 บาทจัดไปครับพี่ชาย มาลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่20นะครับรายการที่20เป็นจี้กงครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับนี่ฮะ นะครับรายการนี้ก็เปิดแบ่งปันพี่น้องที่นะฮะ400 บาทนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันที่400 บาทนะครับพี่ชายรายการที่20ครับ ต่อมาพี่ชายรายการที่21ครับ รายการที่21นะครับ มาเปิดกันต่อครับพี่ชาย รายการ21ครับมาเป็นรายการนี้นะฮะ รายการ21ครับ เป็นพระพรหมสีหน้ารุ่นพรประสิทธิ์ครับนะนี่ฮะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ นี่ครับรายการ21เลขโค้ดเบอร์2067ครับรายการนี้เปิดเป็นปันอยู่700นะเอ้ย400พี่ชายรายการนี้เปิดเป็นปันอยู่ที่400นะครับ หมดแล้วบีมี2เหรียญนะครับนะนี่ครับ นะครับมาลุยกันต่อครับนะรายการนี้รายการ22ครับเป็นเนื้อผิวลุ้งนะครับนะฮะเป็นเนื้อผิวลุ้งพี่เลขโค้ดเบอร์1670 1671ครับเลขโค้ดเบอร์1671พี่นะรายการนี้400 บาทนะครับนะรายการนี้400 บาทปกติ450 500พี่นะผมพูดผิดไปแล้วก็ ไม่อยากแก้พี่นะครับก็เอาเลยถือว่าพิเศษให้พี่ๆกันไปนะใครไวใครได้พี่นะองค์ละ400 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่23ครับนี่23ครับเรามาเลี่ยนแบบสีกันบ้างนะฮะสีส้มๆกากเพชรกันบ้างนะครับรายการนี้เป็นสมเด็จโรยแตกงาโรยจีวรครับเป็นสมเด็จลายแตกงาโรยจีวรนะครับมวลสารนี่ฮะ นี่ฮะพี่ดูความสวยนี่ฮะ ความสวยความลงตัวครับรายการนี้นะครับเปิดปกติเปิดอยู่ที่400นะครับรายการนี้ขอเปิดที่450จัดส่งฟรีพี่450 บาทจัดส่งฟรีที่รายการที่23นะครับ นะฮะสำหรับ EP นี้ครับเราก็มีแบ่งปันประมาณนี้นะพี่นะถ้าชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับวันนี้เรามาลุยกันครับ